Okay, G Wiz got it. Hey, yo, Pluto, you going brazen? Oh yeah, Berkey, this the one right here.
It's crazy how I think about you straight up out the blue. Bet you don't think about me, got me like a fool. You can hit my line up when you see me on the news. How to tell that you unhappy if you never left a clue. I'm a boss up. I'ma go and call this Rari as a starter. Yeah, you could keep the things that I bought you. Yeah, I'ma count these benzos. I might let some friends go. They gon' hit you up. Now it's love with no attachments. I don't give a fuck. Put my heart inside a safe. Only me and God I trust. I'd be lying if I didn't miss the days I called you baby. I knew that you was crazy, but my heart was going crazy. I built you up. Now this London Bridge.
สวัสดีครับผมแอดมินเพจติ่งรถซิ่ง Society นะครับสำหรับวันนี้ ผมมาอยู่กับเจ้าของรถ อีซู 1.9 สีส้ม
ส้ม
กับ X-Max เดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่เขามาแนะนำว่าบอกรายละเอียดว่ารถของพี่เขาทำอะไรไปบ้างแต่บอกก่อนว่าคันนี้มีทีเด็ดนะครับเดี๋ยวขอเชิญพี่ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชัยณรงค์วงศ์สามสีครับผมชื่อแป๊ะครับ
ครับผม พี่แป๊ะเนาะเรียกง่ายๆสำหรับรถคันนี้มันเป็น
ครับผม
รุ่นอะไรปีอะไรครับคันนี้พี่
คันนี้เป็นปี2017ครับ
2017
ใช่ครับเป็นรุ่นตัวต่ำครับ
ตัวเตี้ย 1.9 อ๋อ
ตัวเตี้ยครับผมใช่ครับ
เดิมๆเนี่ยมันเป็นสีอะไรพี่คันนี้
คันนี้เดิมๆเป็นสีขาวครับ
สีขาวแล้วครับพี่มันเป็นส้มอะไรตัวนี้
ตัวนี้เป็นส้ม GTR R35 ครับ
อ๋อเป็นส้มรถไอ้นิสสัน GTR
ใช่ครับผม R35
อ๋อ พี่ก็คือแล้วทีนี้มันมีโป่งเนี่ยหน้าหลังพี่แปลงใช่ไหมพี่
ใช่ครับตัวนี้แปลงเป็นโป่งหน้าโป่งหลังเป็นของตัว Highlander ครับ
อ๋อแปลงโป่ง
ใช่เป็นตัวเป็นของตัวสูงมาแปลงใส่ตัวเตี้ย
อ๋อแปลง อ๋อ
ครับ
โอเคครับแล้วก็มีด้านหน้า
ด้านหน้า
พี่แปลงเป็นอะไรไปบ้าง
เป็นไฟหน้าสเทลนะครับ แล้วก็เป็นชายล่างเป็นของ D-Max ปี 2020
อ๋อเป็น 2020
ใช่ตัดต่อใส่กันครับแล้วก็กระจังหน้าด้วยครับ
เปลี่ยนเป็นก็คือชุดนี้เป็นของตัวสูง20
ใช่ครับผมใช่ครับ
เอามาใส่ครบทั้งชุดเลย
ครับ
จับทำสีอ๋อแล้วก็พี่ก็จะมีมาดูทรงกันก่อน ทรงของพี่แป๊ะสวยจัด คือหน้าหลังเนี่ยพี่โหลดเท่าไหร่พี่
มันกะไม่ได้นะคือข้างหลังนี่คือเอาแค่2 นิ้วสอดหน่อยๆ
2 นิ้ว
3นิ้วสอดอ่ะ
3 นิ้วผม
ใช่ครับ ส่วนข้างหน้านี่เป็นโช้ควินเนอร์แล้วก็เอาเลื่อนสุดปิ้นเลยครับข้างบน
3 นิ้วผม อ๋อ
ใช่
นี่วินเนอร์แล้วหลังอ่ะพี่
ข้างหลัง โช้คเป็นของเลสแท็กครับ
อ๋อตัวนี้เป็นโช้คเลสแท็ก
ครับผม
อ่ะตัวนี้เป็นยางอะไรพี่หน้าหลังเนี่ย
ยางข้างหน้าเป็น295 3 35 18ครับข้างหลังเป็น
แล้วหลัง
315 30 18ครับ
อ๋อ 30 18แล้วก็เป็นล้อของเลนโซ่อะไรเนี่ยพี่
เป็นของ Racing King D1FC ครับผม
D1FC
ครับผม
กว้างอะพี่
กว้างข้างหน้า9ครึ่งครับข้างหลัง10ครึ่ง
หน้า9 ครึ่งหลัง10 ครึ่ง
ครับผม
อ๋อทีเด็ดเลยคันนี้แล้วก็ คาร์บอนก็จะมีแค่ฝาหน้ากับฝาท้ายใช่ไหมพี่
ใช่ครับมีฝาหน้ากับฝาท้ายครับคาร์บอนเป็นลายรังผึ้ง
อ๋อฝาหน้าฝาท้ายแล้วก็มี half square
เป็นงานนี้เป็นงานของอากานะครับ
อ๋อเป็นอากานะกระจก half square
ครับผม
แท้
แท้ครับแท้อากานะนะครับ
อ๋อ ก็คือทั้งคันส่วนใหญ่ของพี่จะเน้นไปโทนลายรังผึ้งเนาะ
ลายรังผึ้งครับ
แล้วก็มาทีเด็ดเลยข้างหน้าขอดูข้างหน้าของพี่ตัวนี้ไปทำปั๊มอะไรมาพี่
อันนี้เป็นปั๊ม N-Red S6 ครับตัวโลโก้เก่า
S6 ตัวโลโก้เก่า
ใช่ครับผมตัวนี้เป็นสีทอง
ตัวนี้
limited
คือเดิมๆมันมาเป็นสีนี้เลยเราไม่ได้ทำสี
ใช่ครับเดิมๆจากญี่ปุ่นมาเป็นสีนี้เลยครับ
อ๋อก็คือส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะพี่เนาะคือไอตัวเนี้ย
ใช่ มันจะเป็น
ส่วนใหญ่สีน้ำเงิน
ใช่สีน้ำเงินครับ
คือเป็นคือ ของเอเลสเลยเนาะมันต้องเป็นสีน้ำเงิน
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ตอนนี้เห็นเป็นสีส้มนะ
แต่ ใช่มันมีสีส้มแล้วก็มันมีสีแดงด้วยนะครับ ใช่ของเอเลส
ตัวนี้กับจาน
ครับ
มาพร้อมกัน
อ่า ปั๊มแยกครับจานทำต่างหากครับจานนี่เป็นของร้าน โมไอครับ
อ๋อ บาดเจ็บไปเท่าไหร่พี่ เนี่ย limited
<laughs>
มันต้องหนักกว่าเพื่อนใช่ไหม
ก็ชุดนี้เกือบแสนครับ
โอ้บาดเจ็บเลย
ครับ
ก็คือทีนี้มาปุ๊บมาหน้ามาหลังเดี๋ยวขอดูภายในเนาะ
ได้ครับผม
ภายใน เดี๋ยวเราไปอธิบายทางโน้นเดี๋ยวดูภายในนะพี่นะ
ได้ครับ
ภายในนี่มัน Defi ZD แท้เลยใช่ไหมนี่พี่ตัวนี้
ใช่ครับข้างบนเป็นDefi Advance BF ครับผม พร้อม ZD 2ตัวของแท้ครับ
แท้
ครับ
บาดเจ็บไปอะไรพี่
<laughs> โอ้โห ชุดนี้ตอนนั้นได้มือสองมามันก็เกือบ 50,000ครับ
มือสอง 50,000
ครับตอนนั้นราคามันยังไม่ลง ใช่มาประมาณ2 ปีก่อน
อ๋อแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น
อ่
มันตะเกต
มอเตอร์เกตครับตัวสอง
กับวัดบูธหน้า 60 ปอนด์ตัวนี้ยังเป็น2หลุมอยู่
ครับผม ครับผม ครับผม
มีโอกาสจะไปเป็น3หลุมไหมผมเห็นเขาฮิตมากเลยนะพี่ช่วงนี้
<laughs>
มันจะอีกหลุมหนึ่งมันก็จะเป็นไอ้วัดน้ำมันท้ายราง
ใช่ ใช่ครับตอนนี้ยังไม่ต่อครับแรงดันท้ายราง
อ๋อครับแล้วก็
ครับผม
พวงมาลัยมันเป็นคอถอดใช่ไหมพี่
ใช่ครับพวงมาลัยนาดี้
นาดี้แท้
ครับ
ผมขอสัมผัสนะพี่
<laughs>
แท้
มองยากครับ
ผมว่าไม่เคยเห็นเนาะไม่เคยสัมผัสของแท้สักที
ครับ
สุดจัดเลยพี่ก็คือเป็นคอถอดได้
ครับ
แล้วก็จะมี เป็นกล่องอะไรอะพี่สีส้มสองอันนั้นอะ
กล่อง Alpha Tech ครับผม
Alpha Tech
ครับ GT 2ครับผม
มัน
เป็นกล่องดันแล้วก็กล่องยกแล้วก็
ก็ดันกับยก
RP 3ใช่ครับแล้วก็มี เป็นของคันเร่งไฟฟ้าของ Alpha Tech เหมือนกัน
อ๋อคือ
ทั้งชุดของเขาเลย
อ๋อทั้งกล่องพ่วงทั้งคันเร่งไฟฟ้าก็จะเป็น Alpha Tech หมดเลย
ใช่ครับ
รถสีส้มใส่กล่องส้มเหมือนกัน
<laughs> กล่องมันมาเป็นสีส้มเลยครับ
ลงตัวจัด
ครับผม
แล้วก็จะมีทำเปลี่ยนจอเนาะสวยงามฟังเพลง
ครับครับผมเป็นจอ
ภายในเรียบๆแล้วตัวนี้ก็เป็นเบาะอะไรพี่
Android เบาะตัวนี้เป็นเบาะบายสตาเดียครับผมหลังวีนัสหลังลุง
อ๋อ หลังวีนัสสีลุ้งนะคล้ายๆไดไทเทเลยนะผมว่านะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเป็นหลังลุงครับ
สวยงามมากพี่ เดี๋ยวมาชมด้านหน้ากันดีกว่านะพี่นะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวผมขอเปิดฝาโปรงกันนะ
ได้ครับ
สุดจัด เดี๋ยวมาดูด้านหน้าห้องเครื่องกันนะครับ โอ้สวยงามเลย ภายในห้องเครื่องของพี่เนี่ย มี ทำชุบโครเมียมมีอะไรเยอะแยะเลยนะพี่เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไล่ไปทีละอย่างเลย
ครับผม
ภายในเครื่องเนี่ยพี่ทำอะไรไปบ้างพี่
ตอนนี้เป็นเครื่อง 1.9
ครับ
ภายในเครื่องตอนนี้มีไล่ข้างครับไล่ข้างก็มีระบบน้ำมัน มีปั๊มติ๊ก
ปั๊มติ๊ก regulate
regulate แล้วก็มีปั๊ม
อ๋อทำปั๊มด้วย
ใช่แล้วก็มี cam คู่หนึ่งแล้วก็
คู่
วาล์ว cam กับวาล์วของ A วังน้อย
แคมกับวาล์ว
ครับผม
แล้วก็หัวฉีด
ใช่ครับ หัวฉีดครับผม แล้วก็ ก็จะเป็นประมาณนี้
หัวฉีดเบอร์อะไรนี่จำไม่ได้นะใช้ไปนานแล้ว
ยังไม่ได้ครับ ครับ
แล้วก็มี remap ช่วยอีกไหมคันนี้หรือว่าแค่กล่องอย่างเดียว
อันนี้ remap ช่วยด้วยครับ
อ๋อมี remap ช่วย
ทีแรกไม่ได้รีครับมารีทีหลัง
อ๋อแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นท่ออินเตอร์นี่ไทเทแท้
ถ้าไทเทแท้ครับอันนี้
ไทเทแท้
ของร้านนนทโบ
อ๋อของนนเทอร์โบมาทั้งชุดเทอร์โบเลย
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีหม้อน้ำมีเนียม
มันปีเนียมครับผม
อ๋อแล้วก็ไปที่เด็ดฝั่งนู้นเลยครับตากล้อง นี่ ขาตัวนี้ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเห็นแต่มันจะอยู่ทางนู้นนะพี่เนาะ
ครับ
ตัวนี้ทำขาขึ้นมา
มันเป็นขายึด wastegate ครับ ถ้าเป็นบางคันเขาก็อาจจะคว่ำลงไว้ข้างล่าง
ครับ
อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเทอร์โบผมอะไม่ได้โชว์ขึ้นมาก็เลยเอาไว้ด้านบนเหมือนเดิม
อ๋อ ใหญ่ๆงี้เขาเรียกเทอร์โบอะไรพี่
อันนี้เทอร์โบ F5 แปรผันครับ
F5 แปรผัน
ใช่ครับผม
ตัวนี้ก็เอาไปชุบด้วย
ใช่ครับชุบ
อ๋อ
ส่งชุบหมดเลยครับ
แล้วก็เป็นหัว fitting
ของ
H
HPD หมดเลย
by HPD
HPD หมดเลยครับ
อ๋อหมดเลยก็โทนดำทองเนาะ
ใช่ครับ
คือตัวนี้ลงตัวมากเลยรถคันนี้
ให้ ครับให้เข้ากับสีส้ม
แล้วก็จะมีพี่ก็จะเปลี่ยนถัง
กระปุกน้ำมัน
ปลูกน้ำมันแล้วก็จะมีสวิตช์
ใช่
burn
ครับผม
ทีเด็ดเลยคันนี้มีสวิตช์ burn ด้วยแล้วก็ ท่อไอเสียลืมถามท่อไอเสียคันนี้มันลงหน้าเพลาหรือไงพี่
ลงตรงคนขับพอดีครับ
ลงตรงคนขับพอดี
ใช่ ไม่ตามสูตรช่างเขาบอกว่าเพื่อคลายไอเสียให้มันเร็วขึ้น
โอ้ อ๋อ ขอฟังเสียงได้ไหมพี่
จะได้ไม่ ได้ครับได้ครับ
ได้นะเดี๋ยวขอฟังเสียงที่เด็ดเลยคันนี้ สวยงามนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราให้พี่เขาสตาร์ทฟังเสียงให้ดู เดี๋ยวดูฟังเครื่องดังแรงหรือเปล่าไม่รู้ ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเบิ้ลไม่ต้องแรงนะเดี๋ยวเขาว่า
<laughs> ได้ครับ
เดี๋ยวฟังเสียงฟังนี้ พอแล้วพี่เดี๋ยวเจ้าของพื้นที่ว่าก็ถือว่าไม่ดังแรงมากใช้ได้แต่
ไม่ดังครับมันเป็นโบใหญ่แล้วก็เป็นแปรผันนะครับมันก็เลยไม่ดังที่มันดังด้านหน้านี่ดังแคมมันดัง
อ๋อ สวยงามเลย ตั้งแต่เอามานี่เคยซัดเล่นๆบ้างไหมพี่
ก็มีขับเล่นกับพี่ในกลุ่มอยู่ครับอะไรเงี้ยแต่ก็
อ๋อผมติดตามใน Facebook พี่อ่ะเคยเห็นพี่ไป น้ำตก
ใช่ครับที่ไปกับพวกกลุ่ม The First ครับ
อ๋อเดี๋ยวดับเครื่องก่อนก็ได้พี่
ได้ครับ
เดี๋ยวมาคุยหน้ารถต่อ โอ้สวยงาม อ่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้ เดี๋ยวฝั่งนี้ตากล้องพี่แป๊ะมีคันหนึ่งแถม
ของเล่นวัยรุ่นครับ
ตัวนี้ของเล่นวัยรุ่นมันเป็น X-Max ใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้เป็น X-Max ปี 2021 ครับ
สีนี่คือศูนย์ไม่มี
ไม่มีครับออกมาไม่ใช่มันเป็นสีน้ำเงิน
อ๋อ
แต่มาทำให้ใกล้เคียงสีนี้ที่สุด
อ๋อก็เป็นทำพี่แป๊ะก็ทำเป็นสีส้มให้มันเหมือนกับตัวรถก็เป็นส้ม GTR
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แล้วทำอะไรไปบ้างพี่คันนี้
คันนี้ไม่คันนี้มีโหลดหน้าครับมีโหลดหน้า
โหลดหน้า
ใช่ครับโหลดหน้า2 นิ้วครึ่ง
ครับ
แล้วก็มี ใส่โช้คแล้วก็ใส่ท่อครับผม
โอลิน
Öhlins ครับตัว YA 740ครับของแท้
หมดเท่าไหร่นี่พี่
ตัวนี้ผมได้มา 18,500
18,500 มือหนึ่ง
ใช่
18,500
ใช่ครับผม
ท่อ
ท่อของอะตอมโปรเจกต์ครับ ราคา17,500
17,500
ใช่ครับ
โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
ครับมอไซค์
แล้ว พวกแม็กพวกอะไรนี่เดิมเหรอพี่
แม็กอันเก่ามันเป็นสีดำครับอันนี้ผมไป
ทำสี
ทำมาสีทองมาครับ
อ๋อแต่ลายเดิมอะไรเดิมของมันหมดเลย
ใช่ครับก้านเดิมทรงเดิมทุกอย่างครับ
อ๋อคันนี้ก็คือพี่เอาไปทำสีแล้วก็ทำโช้คกับท่อแค่นั้น
ใช่ครับ
เอาไว้ขับสนุกไว้ขี่กินลมไปตลาดนัดเนาะพี่นะ
ใช่ครับ
โอ้โหทีเด็ดเลย ผมก็ติดตามพี่ตลอดเลยนะ
ครับ ยินดีครับยินดี
FC สำหรับวันนี้คันนี้ผมกับพี่แป๊ะก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็คือถ้าเผื่อ รอบหน้าเผื่อพี่ไปอัพอะไรอีกเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมเรื่อยๆติดตามเรื่อยๆมีอะไรมาแนะนำมานำเสนอตลอด
ได้ครับ ครับผม
เดี๋ยว ผมให้พี่แป๊ะฝาก Facebook เผื่อเพื่อนๆติดตามพี่แป๊ะได้จากที่ไหนฮะ
ได้ครับ ครับ Facebook ผมนะครับชื่อชัยณรงค์วงศ์34ครับ
อ๋อ
ชื่อตรงตัวเลย
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับส่วนของผมผมฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตาม Facebook ของผมนะครับ เพจนะฮะติ่งรถซิ่ง Society แล้วก็ช่อง YouTube นะครับติ่งรถซิ่ง Society เหมือนกัน เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปชมคันไหนอีก อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อนๆจะได้ติดตามรับชมต่อไปสำหรับวันนี้ผมกับพี่แป๊ะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
It's crazy how I think about you straight up out the blue. Bet you don't think about me, got me like a fool. You can hit my line up when you see me on the news. How to tell that you unhappy if you never left a clue. I'm a boss up. I'ma go and call this Rari as a starter. Yeah, you could keep the things that I bought you. Yeah, I'ma count these benzos. I might let some friends go. They gon' hit you up. Now it's love with no attachments. I don't give a fuck. Put my heart inside a safe. Only me and God I trust. I'd be lying if I didn't miss the days I called you baby. I knew that you was crazy, but my heart was going crazy. I built you up. Now this London Bridge is coming down. I wish we got to say the words. Lost my girl and I lost my slime too, yeah. Now it's time I gotta ball without you. You told a lie when you said I loved you. 2 a.m. I used to let you slide through. Lost my girl and I lost my slime too. Now it's time I gotta ball without you. 100 times, maybe more, we try to fix us. Shed a tear when I'm looking at your pictures. I feel like I'm the only one that really missed us. They said that money heal the pain, let's see what time do. I see these bad bitches all the time. Nothing new, but this is why I fuck with you. I thought you different, can judge a girl just by her kissing. I guess as humans we be living by our superstitions. Don't feel the same, now all these girls just entertain. If I really want a movie, hoes up on a plane. I just wanna show you life and all its finer things, but I just went and bought you all designer things. Fuck love, this shit feel like it's karma. Another man down for you like you're Rihanna. I'ma lace my heart up in marijuana. Inside the beamer hotter than a sauna. When we together, I don't think about my drama. I knew that all good things come to an end. Had a couple moments where I thought about your friend. Told my heart I won't put you through this shit again. I built you up.